ราะว่าหลายอย่างที่เราไม่รู้
ครับ
จริงๆ พอเรารู้แล้วมันก็ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากเนาะครับผม
แต่ถ้าไม่รู้ก็คือยากแล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าที่ทำที่บ้านอะคาอยู่
ครับผม อืมคือเคยทำมาแล้ว
ประมาณนั้นเคยทำมาแต่ว่ามันไม่เสร็จหมดใช่ใช่ใช่
ยังคาอยู่ยังไม่เสร็จพอมาเรียนกับโค้ชวัดปุ๊บก็เริ่มรู้
ก็
step
สว่างคือเรามองเห็น
อ๋อสว่าง
<laughs> มองเห็นแสงสว่างประมาณนั้น
ครับสวัสดีคร
จ้ะสวัสัดีค่ะ
บ อันนี้คุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อเรียกพี่มาค่ะ
ในพี่มานะครับพี่มามาจากจังหวัดไหนครับ
ค่ะ อ๋ออยู่พัทยาค่ะ
อยู่พัทยาอ๋อไม่ไกลตรงนี้เองเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
มีพี่มาทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อตอนนี้ก็แบบเปิดโรงเรียน
อ๋อเปิดโรงเรียนเจ้าของโรงเรียนเนาะ
เป็นเจ้าของโรงเรียนใช่ ใช่
ทำไมถึงสนใจอสังหาล่ะครับ
เออเพราะว่าก็คือเคยทำมาแต่ว่าทำแบบไม่มีความรู้
อ๋อครับ
ก็แบบไปไม่ได้เนาะพอไม่มีความรู้ใช่มันก็ติดอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
ไปไม่ได้ ครับก็เลยมาลงเรียนกับโค้ชวัดใช่ไหมครั่บ
ใช ใช่
ครับผมแล้วพอมาลงเรียนกับโค้ชวัดแล้ววันแรกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เรียนไปวันแรกเนาะ
ใช่ใช่เรียนหนักมากแล้วก็แบบคุ้มแล้วแหละวันนี้วันแรกกันเนาะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าหลายอย่างที่เราไม่รู้
ครับ
จริงๆ พอเรารู้แล้วมันก็ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากเนาะครับผม
แต่ถ้าไม่รู้ก็คือยากแล้วก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าที่ทำที่บ้านอะคาอยู่
ครับผม อืมคือเคยทำมาแล้ว
ประมาณนั้นเคยทำมาแต่ว่ามันไม่เสร็จหมดใช่ใช่ใช่
ยังคาอยู่ยังไม่เสร็จพอมาเรียนกับโค้ชวัดปุ๊บก็เริ่มรู้
ก็
step
สว่างคือเรามองเห็น
อ๋อสว่าง
<laughs> มองเห็นแสงสว่างประมาณนั้น
ครับผมแล้วทีนี้สำหรับคนที่เขาสงสัยหรือว่าเอ๊ะอยากจะเรียนแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจเงี้ยครับเราจะแนะนำเขายังไงดีครับ
อ๋อก็คือจริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกคนเนาะถ้าแบบเราอยากจะแบบเรียนรู้เรื่องใหม่ๆแล้วก็อสังหาเนี่ยมันก็เป็น
ครับ
มันเป็น ตลาดยังไปได้ไกลอยู่แล้วก็สมควรที่จะเข้ามาเรียน
ครับ ครับ
ค่ะจะได้ไม่แบบลองผิดลองถูกเหมือนพี่เสียเวลาด้วยนะเสียตังค์เสียเวลา
อืม วิธี ครับผม
ค่ะก็คือโอเค คอร์สนี้ก็คือคุ้มมากแล้วเนาะวันนี้ก็คือคุ้มมากแล้วก็ได้รู้จักโค้ช3-4คนนี้เราแบบว่าก็
ครับ ครับ
เป็นที่ปรึกษาให้ตลอดไปก็ดีใจตรงนี้ที่ว่าเราทำต่อไปเรามีที่ปรึกษาประมาณนี้ก็คุ้มคุ้มค่ะ
ครับ ครับผมคือ ครับครับ
จ้ะ
ก็โอเคยังไงต้องขอบคุณพี่มามากนะครับที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาเรียนกับทางสถาบันนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับครับ
ได้ค่ะ ได้ จ้ะ จ้าสวัสดี